หนึ่งเจ้าทำแพ้ว่า ให้เจ้าได้ดอกเงินใจ ท่านได้หน่อยหลายๆคอยสมตีทวนบอกความมวนเจ้าว่าท่านผู้มางานมา ทำบุญเมื่อนี่ก็ให้มีแต่ความสุขเด้อคุณพ่อคุณแม่เอื้อยอ้ายพี่น้องบ้านปอของเฮาพี่น้องขอวังยโสธรให้มีแต่ความสุขอันความจนความทุกข์กายาเอื้อเข้ามาไก่ ปรารถนาแนวใด ให้ไหลมา คือน้ำตามภูมิวิหารสี ลาสาธุเด้อ ให้พวกน้องพวกพี่ มีความสุขมากล้นมีความสุขมากล้นให้เยอะมัน แม่นเหมือนปี ให้ยืนมัน แม่นเหมือนปี ปุ่นเฮาเมีย โอ้ โอ้ยโอ้ ยโอ้ยน้องโอ้ยน้อง โอ้ ย ละนาง สาธุเด้อบุญรักษาเทวดาเบิ่งแง่งให้พ่อแม่พี่น้องรวยล้นผู้สุคนให้มีเงินมีทองไก่กอกนักล้นเด้อแม่เด้อพวกเงินให้หมอลำก็คือการให้เหลือกินเหลือใส่เหลือใจเหลือท่านกินบ่ไหวใส่บ่เบิด